โคก
ครับ อันนี้เราจะยำส้มตำนะครับ จะ
ยำ
อ่าจะตำก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีครกนะเราต้องใช้วิธียำเอา ดูที่ว่าจะยำยังไงยำในถุงใช่ไหม
ในถุงเลย
อ่าเราซื้อเป็นชุดมานะครับ เป็นชุดมันก็จะมี เส้นมะละกออยู่ในนี้ แล้วก็มีถั่วฝักยาว มีมะเขือเทศให้ มีมะนาวให้มา แล้วก็ มี อ่า ถั่วลิสงครับ มีถั่วลิสงให้มาพร้อมพร้อมกุ้ง กุ้งฝอย อยู่ในเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ปลาแห้งนะ มีปลาแห้งเขาใส่มาในนี้ในชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตำลาว เป็นตำลาวมีน้ำปลาร้ามาด้วย แล้วก็ เราต้องเอามายำเอง ไม่ใช่ส้มตำนะ อันนี้เป็นส้มส้มยำ เนื่องจากไม่มีครก จะเรียกกลายเป็นส้มยำยำมะละกอ ไม่ใช่ส้มตำนะ อันนี้เป็นยำมะละกอ
มะละกอ
ดูวิธีการยำยำยังไงนะ อ่ะ ไหนดูสิ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือการยำมะละกอ
จะใส่ ไปด้วย
ในกรณีที่เราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อมานะครับ เขาเรียกอะไรมินิมาร์ทเล็กๆนะครับที่ที่เขาขายพวกเนี้ย พวกมันจะมีตำไทยก็มีตำลาวก็มีนะแล้วแต่เราจะเลือกเอา ซื้อเป็นถุงมาแล้วก็มายำเองอ่ะในกรณีที่เราไม่สะดวกที่จะ ตำแบบเต็มรูปแบบนะบางทีเราไม่ได้อยู่บ้านนะ ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีครกมีสากไม่มี อ่าเราต้องการความสะดวกสบายง่ายๆนะก็ซื้อแบบนี้มา ในบางครั้งเรา ไม่ต้องการกินด่วนๆซื้อมาแล้วมาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วค่อยมายำทีหลังก็ได้ อ่าทีนี้ก็ ถึงขั้นตอนที่เราจะยำนะครับ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปในถุงเนี่ยทุกอย่างอยู่ในถุงหมดเลย อ่าใส่เข้าไปในถุง
อันนี้ใส่นี่บ้าง
อ่ากุ้งแห้งกับถั่วถั่วดินถั่วลิสงหรือถั่วดินอ่า
ไม่ใส่เลย นี่ก็ใส่
น้ำปลาร้า เพราะมันซื้อหลายอย่างผสมกันนะคิดเงินพร้อมกันก็เลย ไม่รู้ราคา อ่าทีนี้ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปได้เลยครับ แค่ได้กินนี่ก็ฟุ้งแล้วกินปลาร้าฟุ้งแล้วอ่าต่อไปก็เป็นขั้นตอนการยำนะ ดูว่ายำยังไงอ่ะเขย่าเขย่าเขย่า
โคเลโคเลเหรอ
อ่ะ อ่ะเขย่าเข้าไปคนดูตาลายเลย เขย่าเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เทใส่จานครับ ขั้นตอนสุดท้ายเทใส่จาน ดูหน้าตาดิ โอ้หน้าตาก็ไม่เลวนะใช้ได้นะ หน้าตาใช้ได้กลิ่นหอมเลยหอมน้ำปลาร้านะ
น้ำจะน้อยไปหน่อยต้องยำ
อืมโอ้ต้องต้องยำอีกรอบหนึ่งอ่ะเพราะเขย่ามัน
ต้องยำ
อาจจะยังไม่เข้ากันดีเท่าไหร่
แซ่บนะ
อืมหืมกลิ่นนี้ใช้ได้นะครับ แต่รสชาติยังไงไม่รู้แต่กลิ่นนี้ใช้ได้ ไอ้ยะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ปลาหนึ่งตัวเนี้ย
เดี๋ยวเรา
ปลาแห้งปลาแห้งกับ ถั่วดินถั่วลิสง
ก็น้ำเยอะอยู่อ๋อ
อืม น่ากินอยู่แล้วนะ ใช้ได้นะ
เราโรยทีหลัง
โอ้
อันนี้ก็
อ่าปลาแห้งโรยเข้าไป
โอ้
ถั่วลิสง
โอเค
โรยหน้าเข้าไปโอ้โห
เดี๋ยวนะ